สวัสดีครับก็วันนี้ เวล92นะดันท้าทายเปิดแล้วเปิดเที่ยง นี่ใกล้จะเที่ยงแล้ว ยังจะไม่เปิดนะจะใกล้แล้วแหละ เดี๋ยวเรามาลองลงครั้งแรกเลยว่าเป็นยังไงกันนะ <laughs> ไปตายเอาน้ำหน้าเลยน้ำหน้าเลยเอาจริงนะผมก็ดูคลิปมาแล้วนะแต่ดูนานมาแล้วอะ แต่ว่าลงจริงเลยดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราหาตีกันนะช่วงแรกมันยังสุ่มไม่ได้นะ นี่เนี่ยสุ่มไม่ได้ อีก14วันเมื่อบ่ายครั้งแรกอีก4วันถึงจะใช้งานได้ ไม่รู้มีตีป่าดอนที่แบบนี้ ดูกันครับ เต็มแล้วครับเต็มแล้วงับ น่าจะไม่มีนะเดี๋ยวเราสักพักก่อน เดี๋ยวเราทำคิวด้วย ไม่รู้ว่ามีไหมนะตอนเที่ยงมีคนเล่นไหม เดี๋ยวสร้างทีมเองเลยดีกว่าครับถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวผมเป็นนักเมนนะ ประกาศหาในโลกแล้วกันในกิวน่าจะยังมีคนเล่น ขออยู่ปุ๊บ มาเลย3คน ล้ม2คุย1ให้คุยเป็นน้ำเมจดีกว่าคุยน้ำเมจแม่งแรงแรงจะจัดเลย มาครบแล้วก็ไปเลยด้วยกัน ให้ครบแล้วแหละ <coughs> นะโอ้กดเลยกดเลยกดเลยอ่ะลุยครับ ขออภัยขออภัยไอ ไปครับสู่การท้าทายครับ เดี๋ยวแจกโอชั่นครับ เดี๋ยวผมตั้งโต๊ะครับเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวกินอูช่างหน่อยนะแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
今天的雪年来时一般的大。一会儿同诸位比试。
ไหนวะนี่ กินโต๊ะครับกินโต๊ะ บักเพลงบักเพลง ปิดไมค์ก่อน ไปลุย จะได้เจออะไรจินบูอ่ะน่าจะ
真武玄门，
ครับคิดดูครับ
道学非凡，
เอาใช่เว้ย
气。
เปิดเลย sorry เอาเลยเอาเลยเอาเลย
你初出江湖时，亦如初出之。
ผมจะได้แค่มันเป็นร่มแล้วเป็นสีแล้วเขาดอกสีอะไรประมาณนี้ที่ดูคลิปมานะแล้วก็อ่านมา skill มาประมาณนั้น เนี่ยลองลงจริงนะครับง่ายดี เขาดอกตรงให้กับเพื่อนเพื่อลดความเสียหายสีแดงอ่ะผมสีแดงใช่ไหม หรือเปล่าวะ แดงอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้เหรอ นี่ ตามสีนะตามสีตรงไหนไหมครับสีแดงน่าจะอย่างนั้นแล้วลุยต่อครับสี ลืมบัก ล่มมีคีนี้เดี๋ยวมีล้มเปลี่ยนสีตรงดอกไม้แล้วด้วย ดอกไม้ใต้พื้นยังอยู่นะ เห็นไหมครับสีแดงยังอยู่ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมสีแดง ไม่ตายมั้งผมไม่ตายกูไม่เห็นมันไม่ตายตายเว้ย ไอ้ตรงมามันเป็นสีดอกไม้ได้ครับ แต่เหมือนผมแน่ใจว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยมัน จะว่าไงดีอะ มันเข้าสองคนได้ไหม ดูตรงใต้สีใต้พื้นใต้เท้าเราอะครับ ประมาณนั้น ก็ลองดูครับ เอาไปได้ใช่ปะ ผมไม่รู้เหมือนกัน <coughs> ผมสีฟ้าเนี่ย ดอกไม้สีฟ้าอยู่ไหนวะเนี่ยนู่น เข้าสองคนได้ไหมหน่อยลองดิ ออกไปได้วายต้องคนละสีเวรกรรม อ๋อได้ดอกไม้แค่สีเดียวโอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมาลองกัน จุดตายห้า อ๋อสีฟ้ามีสองอันโอเค เอาเลยสีฟ้ามีสองอัน ก็ได้อยู่ นี่ครับ ตัวแรกน่าจะมีแค่ลบดอกแค่นี้แหละน่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวอันนี้เอาสีฟ้ามีสีฟ้าสองอัน ทันไหมเนี่ย โอเค ข้อสรุปคือไอ้ตัวนี้ตัวแรกมีแต่ลบดอกนะเขาดอกสามสี ตายจ้าครับตายครับ โอเค
很好，下一次或许我会带四灵阵来。
ฮิวผมหน่อยครับอ๋อนะเดี๋ยวเริ่มเต็มแล้ว พอในตัวสองอาโนดถือดาบแล้ว อาโนดดาบเทวานะ เอาเลยคุณซอรี่เอาเลย ไม่ต้องคิดมากครับเอาเลย
冷冷断的刀，当最活最快的刀，小霞，阿诺。
การที่จะเยียวครับเยียวนาลี ลืมปิดไมค์เลย <laughs> บูได้บรรยายลืมปิดไมค์กำเวรจริง ออกจากเพื่อน
抓住你的破绽了。
ที่มีแบบบี้โลหิต ตอนนี้เอาห่างเฉยมั้ง น่าจะไม่มีอะไรครับ ถ้าใส่ตีไกลก็ตีไปเลย พอดีผมตีใกล้ไงแล้วค่ะ
แดน ชอบ
ไอ้วงแดงๆนี่คืออะไรที่รอบตัวเมื่อกี้เนี่ย
ที่คุณศีซ่าพูดอะไรอ่ะผมมาที่ เปิดเกมดัง
เพื่อนตายแล้วมั้งใช่ไหม
长刀一挥，长刀
เก็บเนื้อ
相依相随。
เพื่อฝูงเยี่ยวเก็บเนื้อเก็บเนื้อเก็บเนื้อ อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เก็บแล้วทำแอร์เดียวแต่ยุ
เก็บแล้วทำไงโยนใส่พายุเหรอ
มันผมไม่นานวันเดี๋ยวนะ
ครับเวลา
มันมีนับเวลาด้วยงงๆอยู่
เก็บแล้วต้องโยนใส่น้ำหนามมันต้องลากค้างผมก็ไม่รู้กันลืมกัน เดี๋ยวมันเก็บเนื้อไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
มันเก็บได้
นั่นเดี๋ยวนี้เก็บได้แล้วนะ
มันมีเวลาอยู่
ใช่ เดี๋ยวเราเก็บ
แต่เก็บกันไปโยนใส่อันหนึ่งมั่ง
โยนอ๋อมัน
โยนใส่ไปน่าโยนใส่
ใช่โยนใส่เหยื่อนั่นแหละ
จะโยนดักอายุปะ
อ๋อผมว่าน่าใช่นะเดี๋ยวเราดูกันเพราะ0 วิ
มันนับไปแล้วล่ะ นับโซนแล้วนะ นั่นเพิ่มวะ แรงไหม ไอ้มีตัวหายตัวด้วยนั่นนะ ไอ้น้องรับเลยเสียไป อะไรเลยว่า
ไม่เลยก็ได้
ดูสภาพแล้วจ้าน่าจะไม่มีผลอะไร เดี๋ยวผมยิวอีกคนก็ได้ แต่ว่าได้คุยฮิวจะได้มีเกาะ
ไม่คุยเป็น damage แรงไงเอาคุย damage ดีกว่าลบฮิวก็พอแล้วครับผมว่านะ
โอเคเดี๋ยวผมฮิวก็ได้ เนี่ยคือก็
ไม่ใช่ผมแสดง damage คุยเฉยไงไม่ใช่หรอก เดี๋ยวฮิวเยอะเกินเดี๋ยวมันเติ้งเดี๋ยวมัน damage ไม่พอครับผมกลัวตรงนี้มันนานไป มาปะ ไม่เอาเลยคุณโซลี่เอาเลย
冷冷断的刀。
最快的刀，大侠，阿米先出招喽！
มาแล้วโยนเนื้อ
祥音相随。长刀御风，
ได้ความสำเร็จด้วย <laughs> ไหนก็ไม่รู้
寸草不生。
บอกครับบอก ปิดไมค์กันปิดไมค์ครับ เดี๋ยวบรรยายเขาได้ยิน อ๋อจะมีพวกมันด้วยอ๋อโยนเนื้อ โยนเนื้อแล้วก็ตีเหยี่ยวครับ มันคิดว่าโยนเหยื่อแล้วต้องตีพวกมันด้วย น้องมันจะเอามาตะ
御风，寸草不生。
ลองลากโยนให้มัน ลองตีสิ เนี่ยตีได้จริงด้วยตีได้ โอเคเก็ตแล้ว คือโยนเนื้อให้กองมันหายให้กองอมตะมันหายแล้วก็ตีครับ มันจะมีเวลาอยู่ ตีทันไหมเนี่ย กดลากค้างกดลากค้างแล้วโยนกดลากค้างเลย แล้วโยนสักตัวหนึ่ง โอเค ลงไปตัวนึงละ ออกเข้าห่างห่าง จะตายครับตายแป๊บเปิดทีเลยเดี๋ยวผมตีลงให้ เอาว่าทายเลยครับ
ตี damage ตีบอสเลยครับจะตายแล้วจะตายแล้ว 40%
เออตีบอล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 เลยมันพาชีวิตทันอยู่ พอถ่ายบอลตายเลยมันนิดเดียวลุกตีบอลเลย มันเปลี่ยนเป้าอีกเดี๋ยว โอเค เอาให้ผ่านพอก่อนเราค่อยว่ากัน
这次算你赢了，我们来
สบายตัวสาม
แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
向师兄，
จะลอง damage ดูก่อน
โอเคโอเค
มีของสร้างของสร้างของก็ได้มั้ง
พร้อมยังพร้อมยังนี่
สร้างหัวก็ได้ ครับ
แหมใจเย็นก็ได้พี่แหม พร้อมยังพร้อมยัง
ตัดไป
คุณเรียกคุณเรียกอะไรครับ
เหยียบหยาง ถึงชื่อเออวะ
คนชื่อสองอันมาที่ผมมาที่ผม
อยู่นะ
ขี้สองอันมาที่ผมคุณลิซ่ามาลิซ่ามาโอเคโอเคโอเค
สองอันไปสองอันโอเค
ตามที่มันบอกอ่ะวันนั้นขี้สองอันก็พอจบแค่นั้นแหละ คนอื่นก็ไม่ต้องเข้ามาแค่นั้นแหละเฮ้ยกาบาทใครกาบาท ยืนนะฮะสมาชิกในทีม คืออะไรวะเนี่ย
ดูสัญลักษณ์ที่หัวไอ้นี่นะก็มานี่อ๋ออยู่ในวง เข้ามาตอนไหนวะเนี่ย
อยู่ในโลกอ่ะไม่ผมไม่รู้ผมไม่โดนเลยกัน จริงๆก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันระยะห่างโลกมั้งลดลงเรื่อยๆเปล่า
อ๋ออย่าจะอยู่ในโลกอยู่แล้วว่าจะอยู่ในโลกจะอยู่ในโลก
หาได้แยะวะเนี่ย
รอดแล้วลื่นรถ
ชุดเลยครับชุดเลย จะลองเมจไปไอ้ลองเล่นไปเลย มาครับตัวสอนตัวขี้ยาสองคนมาครับขี้ยาสองคน
ผิดก็ระเบิดนั่นแหละ
มันผิดได้ไงวะก็ถูกหรือไม่ขีดก็ขีดสองอัน ยังไงวะเนี่ยงง
เมื่อกี้ขีดเลขขีดสองเมื่อกี้มัน112
เหรอ กำเวน
ใช่
หายโดน โอเคต้องลากวงกินบูวงโดม ไม่เอามาเลยตาได้เอามาไม่เป็นไร
ไม่คุยว่าได้คุยผม damage แล้วคุยให้คุยกับคิวคนนึง คุยคิวคนนี้
โอเคกูสิบหาเปลี่ยนแล้วปะ เอาเลย อ่ะใครคนดูสอนนั้นมันตัวอะไร ขีดบนแล้วขีดยาวก็ขีดยาวเป็นครับซีซ่าที่พาไป
คนเดียว
โอเค อ๋อมันต้องเรียนว่าต้องเอาข้างบนก่อนโอเคเจ็ดละ
ใช่มันต้องดูตามสัญลักษณ์อะ มาก็พร้อมกันก็ได้แต่ต้องอยู่ตามสัญลักษณ์
กาบาใครครับอ่ะเออ เอาโดนเดี๋ยวเขาได้ผมว่า เฮ้ยแทงโดนได้ด้วยเหรอ โอเค เปลี่ยนหน่อยเดี๋ยวมีแทงสร้างกลมไปทีเดียวนะ
มันจะสลับนะมันใครอยู่ใกล้โดน
ขีดสองเดี๋ยวผมขอเข้าก่อนผมขอเข้าก่อน
1 1 3 1 1 2 1 1 2 1 1 2
เรื่องไอ้ขีดยาวมาขีดยาว
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาสองเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ขีดยาวไอ้สิบหามาเร็ว โอเค ไม่เป็นไรให้ตายก็โอเคแล้ว
เอ๊ะรอดีกว่า
คุณซิแต่คุณ
ตัวใครอยู่ใกล้มันจะโดน
อ๋อน่าจะกันนะเดี๋ยวผมโดนให้เดี๋ยวผมร้องให้เดี๋ยวผมร้องให้เดี๋ยวผมร้องให้โอเค อย่าอยู่ใกล้ผมนะ
ใกล้อีกคนหนึ่งอ่ะ
ชุบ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 ดิโอเค นี่เหมือนพยายามล่างแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะสัญลักษณ์ไปแล้วนะ
แต่ว่ามองเห็น
2 1 1
คิดสองเดี๋ยว
2 1โอ้ย
เดินเดินเดิน ไป วนหนีกลมๆแล้วคุณแดงหายเนี่ยสอรี่หายไปเนี่ยอ๋อลงได้โอเค นี่อะไรนี่อ๋อ
ดีนะมันไม่มีเวลาถ้ามีเวลาเนี่ยแย่นะ
ค่ายกลนะเตรียมดูสอนนะ ขีดสองขีดสองขีดสองมา
1 1
โอเค อุ้ย โดมครับโดมโดมโดม
ยกสัมภาษณ์แล้ว แต่ไปเข้าโดมใหญ่นะ
โดมมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม ก็อารมณ์
ซิปเปอร์ซิปเปอร์
สามารถ
เดี๋ยวนะ มา4เปอร์4เปอร์ครับ
ดีนะยิงสองคนถ้ายิงคนเดียวก็ไม่รอดแน่เลย
โอเค thank you ครับทุกคน
อยู่เอาไปเอาไป
โอเคขอบคุณมากครับ ไป